ัสดีครับทุกท่านคือเป็นรถจียามารุยมานะครับมิตูเตรียมหนึ่งแปดสอนะครับเป็นเตรมพลรถนะครับส่วนปัอมเป็นมารุยมาเอันนีสามสาอนะครับทับกาวนะครับสอูนนะครับหกศูนนะครับการเทเลคอนโท่นะครับตัวนี้วิ่งได้นะครับตีตัวนี้วิ่งเลยนะครับวิ่งได้แล้วก็เสียบสายนะครับใช้ันโยกตัวนี้นะครับอนุญานะครับ cái tô riêng này các, cái tô riêng 5นะครับ M F สามาีนน่นะครับสามสามสองสามตัวเดียวกันนะครับสามสามนะครับเก้หกศูนยนะครับใช้นนแล้วนะครับตันนี้กำปีพิ่งนะครับพุ่งได้นะครับ แจสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับคิวดีเอ็นทีหนึ่งต2สองนะครับแสดงเนะครับคันก็รหัสสามนะครับร